สวัสดีค่ะแซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้วมื้อนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ ลาบไก่ว่าซั้นพี่น้องจ๋าลาบไก่แซ่บๆยายนางทำเฮ็ดเองเนาะพี่น้องจ๋ามามามากินนำกัน แต่ก่อนสิกินยายนางก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ๊งๆให้ยายนางแหน่เด้อจ้ะเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนหลายๆจ้ะพี่น้องจ๋า อ่าผักย่างอังหยาก็มีผักสะเดาเด้อพี่น้องจ๋าผักสะเดาก็มีแล้วก็บักเขือผักสลัด บักถั่วแล้วก็กะหล่ำพี่น้องจ๋ามาเด้อมาเด้อจ้ะมากินนำกันบ่ว่าพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ต่างประเทศอยู่ในประเทศเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าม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 ากินลาบไก่นำกันแซ่บๆพี่น้องเอ้ยคุยบักอย่างคักพี่น้องจ๋าเพราะว่ามันหลายหลายอืมพี่น้องเอ้ยสดเอากับปานนั้นอืมเอาผักสะเดาคุยพี่น้องเอ้ยอืมอืมเข้าท่าจ้ะพี่น้องจ๋าลืมบอกพี่น้องจ๋ามีผักกาดหินนำเด้อพี่น้องจ๋าผักกาดหินอืม วิธีการเฮ็ดยายนางก็เฮ็ดพอคร่าวๆให้เบิ่งอะเนาะพี่น้องจ๋า ถ้าหิวมากก็ปึ้งปังปึ้งปังขึ้นโคเล่โคเล่ก็ได้กินแล้วพี่น้องจ๋า
นี่คือเนื้อไก่ที่เฮาลวนสุกแล้วก็ปล่อยมันเย็นพี่น้องจ๋าใส่ข้าวคั่วลงไป หลังจากนั้นก็ใส่พริกป่นลงไปเนาะพี่น้องจ๋าแล้วก็ใส่น้ำปลา ติดตามโดยบักนาวเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าแล้วก็หอมแดงซอยผักบัวหัวหอมใส่ลงไปจ้ะพี่น้องจ๋าแล้วก็ตามโดยใบสะระแหน่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าแล้วก็โคเล่โคเล่โคเล่มันเข้ากันพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บหลายเป็นตาแซ่บค่ะแล้วก็ซิมเบิ่งซิมเบิ่งซิมเบิ่งแซ่บบ่อ้าวขาดความเปรี้ยวใส่บักนาวลงไปจักหน่อยแล้วโคเล่โคเล่อีกเทื่อนึงพี่น้องจ๋าตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟมาจ้ะพี่น้องจ๋ามากินนำกัน
<laughs> ตามที่พี่น้องเห็นน่ะพี่น้องจ๋า ยายนางสิบ่สับเนื้อไก่ให้มันละเอียดยิบเลยเนาะพี่น้องจ๋า เอาให้มันเป็นตอนเป็นตอนแหน่จักหน่อย อืม ให้มันโคโลเกเรแหน่จักหน่อยนะพี่น้องจ๋า อืม อืม เข้ากันดีคักหลายพี่น้องจ๋า ผักกะเดากับผักกาดหินนะพี่น้องจ๋า กินกับลาบไก่เนาะจ้ะ ผู้ทางคุยพี่น้องเอ้ย อืม จักสิกินผักหยังแหน่หลายๆ อืม อืม สะเดากับสะเดามันพี่น้องจ๋าบ่มีรสขมเลย ถูกใจหลาย อืม หยุมใจหยุมใจ แซ่บแฮงหลายพี่น้องเอ้ย กินบ่เว้า กินบ่เว้าบ่ปาก ยายนางเฮ็ดบ่ได้ให้มันแห้งจนเกินไปเนาะพี่น้องจ้า ให้มันมีน้ำพอเอาเจาะไอ้แจะเนี่ย อืม ผักกาดหิ่นพี่น้องเอ้ย อืม พี่น้องจ๋า อิ่มหลาย สำหรับคลิปกินลาบไก่มื้อนี้ยายนางก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งติ๊งๆให้ยายนางนี่เด้อจ้ะเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ